สวัสดีครับผมก้อง กฤตภพ มิตรแท้นะครับ สำหรับใครที่เป็นนายหน้านะครับวันนี้โอกาสดีผมรับแค่ยี่สิบคน นะครับในการที่จะมาเป็นนายหน้าของมิตรแท้ นะครับ นายหน้าของมิตรแท้โดยตรง นะครับได้สิทธิประโยชน์ ได้ผลตอบแทนเยอะเลยนะฮะ และ การที่ผลตอบแทนเยอะไม่เท่าไหร่นะครับสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือถ้าคุณทำการตลาดออนไลน์แล้วมันยังไม่ได้ผล นะครับวันนี้ผมมี นะผมมี เครื่องมือนะครับผมมีกลุ่ม นะที่เป็นแสนคนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ดู ผมมีกลุ่ม ให้คุณ ค้นหาคน นะครับ ได้ นะมีกลุ่มเป็นแสนคนเลยนะผมมีหลายกลุ่มนะครับ ผมมี เพจนะครับผมมี ช่อง TikTok นะครับผมมี ไลน์ Official ซึ่งคุณเข้ามาคุณสามารถที่จะเริ่มได้เลยยิ่งถ้าคุณมีอยู่แล้ว อันนั้นยิ่งดีนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีคุณเริ่มต้น จากศูนย์หรืออยากจะเรียนรู้ นะครับคุณเข้ามาเป็นทีมงานผมแล้วผมก็จะให้คุณมาเป็นแอดมิน นะครับมีหน้าที่ตอบ นะครับมีหน้าที่ทำคอนเทนต์แล้วก็ตอบแชทลูกค้า รับลูกค้าเข้ามา ได้ทุกวัน นะครับวันนี้แค่ยี่สิบท่านเท่านั้นนะครับ ก็ใครเข้ามาสมัครก่อนก็ได้ไปเลย นะครับ